สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ สิบสอง นะครับ อยู่ในบทที่ แปด ในเรื่องของการหารนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคาบสุดท้ายเนาะของบทเรียนนี้นะครับ นั่นก็คือเอ่อในเรื่องของการหารนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันเอ่อพฤหัสเนาะก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการวัดความยาวนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องนี้กันก่อนนะครับวันนี้ให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ สี่สิบสอง นะครับ ไปดูแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง เนาะ การสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะครับ เขาให้ลูกๆนะครับ สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ ปกติที่ผ่านมาเนาะ เราจะทำในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะครับ แต่วันนี้นะครับ โจทย์ให้ลูกๆเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ ว่า เอ่อ เราจะมีวิธีการสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรนะครับ ถามว่าสร้างจากอะไรนะครับ ก็คือสร้างจากประโยคสัญลักษณ์ในสิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หารด้วยหกนะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เขาไม่ให้ลูกๆนะครับ คำนวณหาคำตอบเนาะ เขาให้ลูกๆเขียนอะไรครับ โจทย์ปัญหาว่าเราจะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรนะครับ เมื่อสร้างแล้วเนี่ยเราต้องบอกได้ว่าสิ่งที่สร้างนะครับ โจทย์ของเราเนี่ยถามอะไรบ้างนะครับ และตามด้วยอะไรครับ สิ่งที่โจทย์บอกนะครับ ว่าโจทย์เนี่ยบอกอะไรเรามาบ้างนะครับ ข้อนี้นะครับ มาสเตอร์ยกตัวอย่างนะครับ โจทย์ปัญหาเนาะ เอ่อ ก็จะมีอะไรครับ ครูมีเงินเท่าไหร่ครับ ครูเนี่ยมีเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นำมาเป็นครับ นำมาเป็นรางวัลให้นักเรียน หก คนนะครับ ถามว่าได้รับเงินคนละเท่าๆกันเนี่ยเป็นครับ นักเรียนแต่ละคนจะได้รับเงินรางวัลคนละกี่บาทนะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็ต้องอยู่ในส่วนตอนท้ายของประโยคนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือเป็นไงเอ่ย นักเรียนไปครับ แต่ละคนได้รับเงินไปครับ กี่บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ในสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ นั่นคือแบ่งออกเป็นอะไรครับ สองวรรคนั่นเองนะครับ หรือสองประโยคเนาะ นั่นก็คือครูมีเงินเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็อะไรครับ นำมาเป็นรางวัลให้นักเรียนได้เป็นครับ หก คนเนาะ โดยแต่ละคนเนี่ยได้รับเงินครั้งละเท่าเท่ากันนั่นเองนะครับ ก็นำส่วนที่มาสเตอร์นะครับ แรงเงาสีเขียวเนาะ นำมาเขียนลงไปในสิ่งที่โจทย์บอกนะครับ ลูกๆอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาที่แตกต่างจากของมาสเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ในแง่ของประโยคสัญลักษณ์เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หารด้วย หก นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่สองในหน้านี้เนาะ ก็ให้ลูกๆเนี่ยกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยตนเองนะครับ ไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นแบบฝึกท้าทายแล้วนั่นเองนะครับ นั่นก็คือให้ลูกๆเนี่ยนำสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดนะครับ มาใช้ไหมครับ แก้โจทย์นะครับ หรือเอ่อทำโจทย์ใน เรื่องของแบบฝึกท้าทายนั่นเองนะครับ ไปดูหน้าที่ สี่สิบสาม นะครับ คำสั่งก็คือเขาบอกว่าให้เติมคำตอบลงไปนะครับทีนี้เราจะเติมคำตอบอย่างไรนะครับไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่า ป้านะครับเก็บกุหลาบนะครับได้ สี่ร้อยแปดสิบ ดอกนะครับนำมาจัดเป็นช่อช่อละเท่าๆกันนะครับโดยแต่ละช่อนะครับให้มีกุหลาบเนี่ยน้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่าหนึ่งร้อยดอกนะครับเมื่อจัดแล้วนะครับไม่มีดอกกุหลาบเหลือเลยนะครับโจทย์ถามว่าป้านะครับจัดดอกกุหลาบได้กี่ช่อบ้างนะครับและช่อละกี่ดอกนะครับพูดได้ว่าเมื่อจัดเป็นช่อแล้วเนี่ยก็จะได้ไปไงครับพอดีนะครับไม่มีเศษดอกไม้ที่เหลือนะครับแล้วก็ต้องระบุด้วยว่าแต่ละช่อเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยกี่ดอกนั่นเองแต่เป็นครับมีข้อแม้อยู่อ่าข้อแม้อย่างไรครับโดยเป็นไงเอ่ยเขาบอกว่าโดยแต่ละช่อเป็นครับ ให้มีดอกกุหลาบเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งร้อยดอกนะครับพูดง่ายว่าจัดมากี่ช่อก็ได้แต่ละช่อต้องน้อยกว่าหนึ่งร้อยดอกนะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือให้ลูกๆเนี่ยนำเลขโดดนะครับเลขโดดคืออะไรเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเลขโดดคือเลขที่มีตัวเลขตัวเดียวเนาะนำไปหารอะไรครับนำไปหารกับสี่ร้อยแปดสิบนะครับเมื่อหารออกมาแล้วเนี่ยจะต้องมีผลลัพธ์น้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับและเป็นไงครับและไม่เหลือเศษด้วยนะครับถึงจะนำมาอะไรครับนำมาตอบได้นะครับในที่นี้มาสเตอร์นำอะไรไปหารดีนะครับเนื่องจากเป็นสี่ร้อยแปดสิบนะครับดังนั้นมาสเตอร์ก็สุ่มนะครับ บางลูกๆบางคนอาจจะบอกว่านำสองไปหารใช่ไหมครับอ่ะ นำสองไปหารอะไรครับ สองไปหารเอ่อสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมครับอ่ะลองนำสองไปหารดูนะครับสองไปหารสี่ร้อยแปดสิบ สองอะไรครับสอง สองเป็นสี่นะครับสองคูณแล้วได้แปด สองคูณสี่มีค่าเท่ากับแปดแล้วก็เป็นครับสองคูณศูนย์ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้นผลลัพธ์ข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับสองร้อยสี่สิบหารลงตัวแน่นอนครับไม่เหลือเศษแต่สองร้อยสิบเอาได้ไหม เอาไม่ได้นะครับเนื่องจากอะไรครับเขาบอกว่าให้ดอกกุหลาบเนี่ยต้องน้อยกว่าหนึ่งร้อยดอกเท่านั้นนะครับแสดงว่าสองเนี่ยไปหารไม่ได้ นะครับทีนี้ทำอย่างไรครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็เปลี่ยนครับก็คืออะไรครับมาสเตอร์ก็ไม่นำสองไปหารก็นำตัวเลขที่มากกว่าสองไปหารนั่นเองนะครับมาสเตอร์ก็นำห้าไปหารละกันนะครับอ่ะ ตัวนี้มาสเตอร์นำห้าไปหารนะครับก็คือ สี่ร้อยแปดสิบนะครับหารด้วยห้านะครับห้าคูณอะไรเอ่ยมีค่าใกล้เคียงสี่สิบแปดนะครับก็ห้าคูณกับเก้านะครับมีค่าเท่ากับสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะมีค่าเท่ากับสี่สิบแปด สี่ห้าแล้วสี่หก สี่เจ็ดแล้วก็สี่สิบแปดแสดงว่าเหลือเศษข้างบนอีกเท่าไหร่ครับอีกสามนั่นเองนะครับแสดงว่าห้าก็ไปหารต่อนะครับห้าคูณอะไรเอ่ยมีค่าใกล้เคียงสามสิบหรือเท่ากับสามสิบครับ ห้า คูณกับ หก นั่นเองนะครับ ห้าคูณหกมีค่าเท่ากับ สามสิบ แสดงว่าข้อนี้ของมาสเตอร์นะครับ นั่นก็คืออะไรครับ หารลงตัวพอดีนะครับ และจำนวนดอกกุหลาบก็น้อยกว่า หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ป้าจะจัดกุหลาบได้เท่าไหร่ครับ ได้ ห้า ช่อนะครับ และช่อละเท่าไหร่ครับ เก้าสิบหก ดอกนั่นเองนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ออกมาเนาะ ดังนั้นข้อที่สอง ข้อที่สาม ก็เราใช้วิธีหลักการเหมือนกันนะครับ ก็นำไปหารนะครับ ทีนี้เราจะนำตัวไหนไปหารล่ะ เราก็ลองสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ในทีนี้มาสเตอร์ก็นำอะไรครับ นำหกไปหารนะครับ อ่ะ หกช่อนะครับ เมื่อนำหกไปหารแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะ รู้ก็ลองนำหกไปหาร สี่ร้อยแปดสิบ ดูนะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ลองไปหารดูนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วเนี่ย ของมาสเตอร์ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ นั่นเองนะครับ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หก ช่อนะครับ แต่ละช่อก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย แปดสิบ ดอกนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ก็จัดเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นครับจำนวนช่อก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ดังนั้นมาสเตอร์ก็สุ่มเลขแปดเข้าไป นะครับ ไปหาร สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ แปดคูณอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ลองไปตั้งหารดูนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ หกสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งเนาะ ก็ลูกๆก็ลองไปหารดูนะครับ ว่ามีค่าเท่ากับ หกสิบ หรือเปล่านะครับ ทีนี้ไปดูต่อข้อที่สองนะครับ อ่า ข้อนี้ก็บอกว่าครูมีกระดาษนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แผ่นนะครับ แบ่งให้นักเรียนกลุ่มละเท่าๆกันนะครับ แบ่งให้กี่กี่กลุ่มนะครับ ไม่รู้ และกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้กี่แผ่นก็ไม่รู้นะครับ ขอให้ลูกๆเนี่ยเป็นครับ หานั่นเองนะครับ ว่าเป็นครับ แต่ละกลุ่มเนี่ยได้กี่แผ่นนะครับ แต่แต่ละข้อเนี่ยก็สังเกตเห็นได้ว่าเป็นครับ มีเงื่อนไขอยู่นะครับ เงื่อนไขอย่างไร อย่างเช่นเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะเป็นไงครับ เหลือกระดาษอยู่เท่าไหร่ครับ หกแผ่น ข้อที่หนึ่งเขาบอกเลยว่าเมื่อแจกลูกๆแล้วเนี่ย กระดาษเนี่ยเหลืออยู่ หก แผ่นนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการทำอย่างไร แน่นอนครับ ให้ลูกๆนะครับ นำอะไรครับ นำ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ลบออกซะ หก ก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ลบออกกับ หก นะครับ เมื่อลบออกมาแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน เท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน กับเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ เมื่อเราลบออกมาแล้วนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ แล้วยังไงครับ ลูกๆก็สุ่มอะไรครับ สุ่มเลขโดดนะครับ ไปหารอะไรครับ ไปหาร หนึ่งพันเก้าสิบสี่ นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าหารแล้วต้องลงตัวเท่านั้นนะครับ หารเท่าไหร่ก็ได้ แต่หารแล้วต้องลงตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็สุ่มตัวเลขง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือนำสองไปหารนะครับ นำสองไปหาร หนึ่งพันเก้าสิบสี่ นะครับ เมื่อหารออกมาแล้วก็ลูกๆก็ลองไปตั้งหารดูนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วนะครับ ของมาสเตอร์ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับส่วนข้อที่สองก็เป็นครับกระดาษเท่าไหร่ครับครับเหลือกระดาษแค่สี่แผ่นนะครับดังนั้นก็หลักการเหมือนเดิมครับให้ลูกๆไหมครับนำ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับลบออกซะอะไรครับลบออกซะสี่นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบหก นั่นเองนะครับและลูกๆก็ไปครับนำเลขโดดนะครับสุ่มเลขโดดไปหาร หนึ่งพันเก้าสิบหก นะครับเลขอะไรก็ได้นะครับไม่มีข้อจำกัดเนาะแต่มีข้อแม้ว่าหารแล้วเนี่ยต้องลงตัวเท่านั้นนะครับเอาอะไรไปหารก็ได้แต่ต้องแตกต่างจากข้อที่หนึ่งด้วยนะครับดังนั้นข้อนี้นะครับมาสเตอร์ก็นำเลขแปดไปหารแล้วกันนะครับมาสเตอร์นำเลขแปดไปหารอะไรครับ ไปหาร หนึ่งพันเก้าสิบหก นะครับเมื่อเรานำเลขที่ไปหารนะครับเลขที่หารตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นจำนวนกลุ่มนะครับส่วนไหมครับกลุ่มละกี่แผ่นเนี่ยเราก็หารออกมาแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์ออกมากี่แผ่นก็จะได้อะไรครับก็จะได้ตัวเลขตัวนั้นผลลัพธ์ที่เราที่ได้ก็นำมาเขียนลงไปนั่นเองนะครับทีนี้ก็นำไปหารนะครับเมื่อนำมาหารแล้วนะครับก็จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สองเนาะหรือก็ลองไปหาดูนะครับว่ามีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หรือเปล่านะครับไปดูต่อข้อที่สามครับข้อเหลือเท่าไหร่ครับเหลือห้าแผ่นก็นำอะไรครับ นำห้าเนี่ยไปครับไปลบออกซะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับเมื่อลบออกมาแล้วก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบห้า นะครับทีนี้ก็ไปครับนำเลขโดดไปหารเหมือนกันนะครับข้อนี้มาสเตอร์สุ่มเลขเลขสามไปหารนะครับเมื่อหารออกมาแล้วนะครับของมาสเตอร์ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สามน้องลูกๆก็ลองไปหารดูนะครับว่ามีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หรือเปล่านะครับไปดูต่อข้อที่สี่ครับ เหลือกระดาษหนึ่งแผ่นอ่าแสดงว่าเป็นไงครับ ก็ให้ลูกๆเนี่ยนำ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับลบลบออกซะหนึ่งนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับและถามว่านำอะไรไปหารครับข้อนี้มาสเตอร์นำเลขเจ็ดไปหารนั่นเองนะครับเมื่อนำเจ็ดไปหาร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า แล้วก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สี่เนาะก็นำไปหารดูนะครับว่าได้คำตอบเหมือนของมาสเตอร์หรือเปล่านะครับ ไปดูต่อข้อที่สามนะครับเขาบอกว่ารหัสเปิดตู้เซฟนะครับเป็นอะไรครับเลขโดดสามตัวไม่ซ้ำกันเนาะเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับเลขโดดแต่ละตัวเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นจำนวนที่หารด้วยสองลงตัวนะครับและมีผลบวก ที่หารด้วยห้าแล้วเหลือเศษสามนะครับมีสองเงื่อนไขเนาะหนึ่งก็คือสองไปหารแต่ละตัวเนี่ยลงตัวนะครับพูดง่ายว่าสองไปหารแล้วเนี่ยไม่เหลือเศษนะครับและอะไรบ้างครับและเมื่อนำผลบวกเนี่ยหาเมื่อนำทั้งสามตัวมาบวกกันแล้วนะครับหารด้วยห้าเนี่ยจะต้องเหลือเศษอะไรครับเหลือเศษสามนะครับทีนี้เราจะเลือกเลขโดดอย่างไรบ้างเลขโดดที่สองหารลงตัวเราก็ท่องแม่สองครับสอง หนึ่งเป็นสองนะครับสอง หนึ่งเป็นสองใช่ไหมครับอ่ะสองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบใช้ไม่ได้แล้วนะครับตัวสิบใช้ไม่ได้นะครับแสดงว่าเลขโดดที่เราต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่ตัวนะครับที่เราจะสามารถเลือกมาใช้ได้เนื่องจากสองเนี่ยหารลงตัวนะครับแต่มีข้อแม้ว่าเมื่อนำทั้งสามตัวมาบวกกันแล้วเนี่ยเมื่อนำห้าไปหารเนี่ยจะต้องเหลือเศษอะไรครับเหลือเศษสามนั่นเองนะครับถ้ามาสเตอร์เลือกอะไรครับถ้าสมมุติว่ามาสเตอร์เลือก สอง สี่ หก นะครับมาสเตอร์เลือกสอง สี่ หกนะครับก็เป็นไงครับบวกนำมาบวกกันแล้วนำห้าไปหารนะครับสองบวกสี่บวกหกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับสิบเท่าไหร่เอ่ยสิบสองใช่ไหมครับมีค่าเท่ากับสิบสองนะครับอ่ะมีค่าเท่ากับสิบสองถ้าสิบสองหารด้วยห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบใช่ไหมครับห้า สอง สิบก็เหลือเศษอีกเท่าไหร่ครับเหลือเศษอีกอีกสองนะครับเหลือเศษอีกสองก็เป็นไงครับใช่ได้ใช้ได้ไหมเอ่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าต้องเหลือเศษเท่าไหร่ครับต้องเหลือเศษอีกอีกสามนั่นเองนะครับแสดงว่าสอง สี่ หกใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมาสเตอร์เปลี่ยนใหม่มาสเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับมาสเตอร์ไปเลือกตัวใหม่นะครับทีนี้มาสเตอร์ก็จะมาเลือกเอ่อตัวนี้นะครับไปด้านหลังบ้างสี่ หก แปดอ่ามาสเตอร์เลือกสี่ หก แปดนะครับเมื่อนำสี่นำหกนำแปดมารวมกันนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่บวกหกก็จะมีค่าเท่ากับสิบ สิบบวกแปดก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดอ่ามีค่าเท่ากับสิบแปดนะครับสิบแปดหารด้วยห้าก็นำไปหารดูนะครับห้าคูณอะไรเอ่ยใกล้เคียงสิบแปดครับห้าคูณสามมีค่าเท่ากับสิบห้าดังนั้นเหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษอีกอีกสามนั่นเองแสดงว่าข้อนี้เป็นอย่างไรครับใช้ได้นั่นเองนะครับแสดงว่าตัวเลขของมาสเตอร์ที่นำไปใช้นะครับนั่นก็คืออะไรครับก็คือสี่ หก แล้วก็แปดนั่นเองโดยมีข้อแม้ว่าเรียงจากอะไรครับจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับตัวนี้ของมาสเตอร์ก็คือแปด หก แล้วก็เลขสี่นั่นเองนะครับนำไปเขียนเนาะดังนั้นก็จะได้คำตอบประมาณนี้ออกมานะครับ ไปดูต่อหน้าถัดไปนะครับ นั่นก็คือในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะครับ หน้าสุดท้ายของวันนี้เนาะ นะครับ ก็ให้ลูกๆไปดูข้อที่สี่นะครับ เขาบอกว่าใบบัวมีริบบิ้นนะครับ สีแดง สี่สิบแปด เมตรนะครับ และสีเขียวเนี่ย สี่ ห้าสิบหก เมตรนะครับ ตัดริบบิ้นออกเป็นเส้นแต่ละเส้นเนี่ยยาวเท่ากันนะครับ โดยไม่มีริบบิ้นนะครับ เหลือเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะตัดริบบิ้นได้กี่เมตรนะครับ แล้วก็ได้ทั้งหมดกี่เส้นนะครับ นำมารวมกันเนาะ ตัดแล้วนำมารวมกันนะครับ ทีนี้ก็นำไปหารเลยดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งก็ถามว่าได้ริบบิ้นนะครับ ยาวเส้นละเท่าไหร่นะครับ แสดงว่ายาวเส้นละกี่เมตรเนี่ยคำว่าตัวละกี่เมตรเนี่ยก็คือเลขโดดที่ลูกเลือกนำไปหารนั่นเองนะครับ เมื่อหารได้ออกมาแล้วเนี่ยได้จำนวนกี่เส้นนะครับ ก็นำทั้งสองเส้นเนี่ยนำมาบวกกันนะครับ สมมุติว่าข้อที่หนึ่งมาสเตอร์อยากให้แต่ละเส้นเนี่ยยาวสองเมตร อ่านะครับมาสเตอร์อยากให้แต่ละเส้นเนี่ยยาวสองเมตรมาสเตอร์ก็นำอะไรครับนำสองเนี่ยไปหารสี่สิบแปดแล้วก็นำสองไปหารห้าสิบหกนะครับเมื่อหารออกมาแล้วได้เท่าไหร่เนี่ยนำผลลัพธ์ทั้งสองเนี่ยนำมาบวกกันนะครับสองไปหารสี่สิบแปดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสองไปหารสี่สิบแปดก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่นะครับสองไปหารห้าสิบหกก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ให้นำตัวเลขทั้งสองเนี่ยนำมาบวกกันนั่นเองนะครับยี่สิบสี่นะครับบวกกับอะไรครับยี่สิบแปดนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับห้าสิบสองนั่นเองนะครับข้อนี้ก็ตอบห้าสิบสองเส้นนะครับก็คือแต่ละเส้นเนี่ยยาวสองเมตรนะครับเมื่อนำมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบสองเส้นนั่นเองนะครับส่วนข้อที่สองมาสเตอร์ก็จะเลือกอะไรครับ เลือกแปดนะครับเลือกแต่ละเส้นเนี่ยยาวแปดเมตรนะครับเมื่อยาวแปดเมตรเราก็นำอะไรครับนำแปดไปหารข้างบนนั่นเองนะครับแปดคูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับสี่สิบแปดครับ แปดคูณกับหกอ่าแปดคูณหกมีค่าเท่ากับสี่สิบแปดนะครับบวกกับอะไรครับแปดคูณอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับห้าสิบหก แปดคูณเจ็ดนั่นเองนะครับแปดคูณเจ็ดมีค่าเท่ากับ ห้าสิบหกนะครับแสดงว่าหกบวกกับเจ็ดก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบสามนั่นเองนะครับแสดงว่าได้ทั้งหมดเนี่ยสิบสามเส้นนะครับแต่ละเส้นเนี่ยยาว เส้นละแปดเมตรนะครับทีนี้ไปดูต่อข้อที่สามนะครับข้อนี้มาสเตอร์เลือกเส้นยาวละ สี่เมตรละกันนะครับแต่ละเส้นยาวสี่เมตรนะครับทีนี้เราก็นำสี่ไปหารข้างบนใช่ไหมครับสี่คูณอะไรเอ่ยได้สี่สิบแปดครับ ก็สี่คูณกับสิบสองใช่ไหมครับสี่คูณกับสิบสองมีค่าเท่ากับสี่สิบแปดนะครับถัดมาครับสี่คูณกับอะไรเอ่ยมีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับห้าสิบหกครับ สี่คูณอะไรเอ่ย สี่คูณกับ สิบสี่นั่นเองนะครับสี่คูณกับสิบสี่มีค่าเท่ากับห้าสิบหกนะครับดังนั้นเราก็นำสิบสองบวกกับสิบสี่นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สามเนาะไปดูต่อข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่เขาบอกว่าถ้าตัดริบบิ้นนะครับให้แต่ละเส้นนะครับยาวที่สุดจะตัดได้เส้นยาวละเท่าไหร่ครับกี่เมตรนะครับและได้ทั้งหมดกี่เส้นด้วยนะครับพูดง่ายๆว่า นำมาตัดเนี่ยแล้วไม่ให้เหลือเศษนะครับแต่ละเส้นเนี่ยยาวได้มากสุดเนี่ยกี่กี่เมตรนะครับแล้วได้ทั้งหมดกี่เส้นนะครับทีนี้จากหนึ่งถึงสามเนี่ยเราทำมาทั้งหมดเนี่ยยาวสูงสุดคือแปดเมตรนะครับทีนี้ถ้ามากกว่าแปดได้ไหมนะครับก็ ลองคูณกันไปดูนะครับถ้ามากกว่าแปดเป็นเก้าใช่ไหมครับเก้าไปหารสี่สิบแปดก็หารไปครับไม่ลงตัวเนาะเหลือเศษแน่นอนสิบนี่ไม่ใช่แน่นอนแสดงว่าไปครับสิ่งที่เราทำมาข้อหนึ่งถึงข้อที่สามเนี่ยที่ลูกทำมาเนี่ยมีคำตอบอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือยาวสูงสุดก็คือ แปดเมตรนั่นเองและข้อได้ทั้งหมดกี่เส้นครับได้ทั้งหมดสิบสามเส้นนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สี่เนาะไม่ได้ยากนะครับไปดูต่อข้อที่ห้านะครับอ่าข้อที่ห้านะครับมีนักเรียนเนี่ยเท่าไหร่ครับสี่สิบเก้าคนนะครับแบ่งเป็นเก้ากลุ่มนะครับทีนี้ไปดูคำถามว่าเขาถามอะไรบ้างนะครับในแต่ละข้อเนาะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้าแบ่งกลุ่ม เป็นครับถ้าแบ่งกลุ่มละเท่าๆกันนะครับได้นักเรียนกลุ่มละกี่คนและเหลือกี่คนนะครับนั่นก็คือให้ลูกๆนะครับนำเก้าไปหารกับสี่สิบเก้านั่นเองนะครับได้ผลลัพธ์มาเป็นเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือเป็นจำนวนคนเนาะแล้วก็เหลือเศษอยู่เท่าไหร่นะครับนั่นก็คือเป็นนักเรียนที่เหลืออยู่กี่คนนั่นเองนะครับเก้าคูณอะไรเอ่ยใกล้เคียงสี่สิบเก้าครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่เกินใช่ไหมครับได้แค่เก้าคูณกับห้านั่นเองเก้า ห้านะครับมีค่าเท่ากับสี่สิบห้าเหลือเศษอีกเท่าไหร่ครับถึงจะมีค่าเท่ากับสี่สิบเก้า เหลือเศษอยู่อีกอีกสี่นั่นเองนะครับเหลือเศษอยู่อีกสี่ก็รวมเป็นสี่คนนั่นเองนะครับก็ข้อที่หนึ่งก็เสร็จไปนะครับไปดูต่อข้อที่สองครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าถ้าจัดนักเรียนนะครับที่เหลือจากข้อที่หนึ่งเนาะเข้ากลุ่มนะครับ เป็นครับกลุ่มละเท่าไหร่เอ่ย นะครับข้อนี้ก็จะมีหลากหลายคำตอบเนาะเอ่อข้อที่สองมาสเตอร์บอกว่า ให้นำอะไรครับนักเรียนที่เหลืออยู่อ่ะจัดไปครับเข้าเพิ่มไปอีกกลุ่มนะครับโดยเพิ่มกลุ่มละ หนึ่งคนอ่ะมาสเตอร์บอกเพิ่มกลุ่มละหนึ่งคนนะครับจะได้นักเรียนทั้งหมดเนี่ยกลุ่มละเท่าไหร่ครับ กลุ่มละหกคนนั่นเองนะครับกลุ่มละหกคนจำนวนกี่กลุ่มเอ่ย ถ้านำนักเรียนที่เหลือนะครับเหลืออยู่สี่คนใช่ไหมครับเหลืออยู่สี่คนนำไปใส่เพิ่มไหมครับนำไปใส่เพิ่มกลุ่มละหนึ่งคนก็จะรวมเป็นกลุ่มละหกคนใช่ไหมครับทีนี้เหลือเศษอยู่อีกสี่คนใช่ไหมครับก็นำไปใส่ได้ทั้งหมดเนี่ยกี่กลุ่มครับ สี่กลุ่มนั่นเองนะครับนำไปใส่ได้สี่กลุ่มนั่นเองนะครับเมื่อนำไปใส่สี่กลุ่มเนี่ยเนื่องจากมีทั้งหมดอยู่กี่กลุ่มครับ มีทั้งหมดถึงเก้ากลุ่มใช่ไหมครับนำใส่ไปแล้วเหลือสี่กลุ่มเหลืออีกกี่กลุ่มครับ ก็เหลืออีกห้ากลุ่มนะครับเหลืออีกกลุ่มละห้าคนเนี่ยเหลืออีกทั้งหมดเนี่ยห้ากลุ่มนั่นเองนะครับอย่าลืมว่ากลุ่มหกคนเนี่ยมีอยู่สี่ สี่กลุ่มนะครับแล้วกลุ่มที่มีห้าคนเนี่ยมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันนั่นเอง นะครับไปดูต่อข้อที่สามครับถ้าจัดนักเรียนที่เหลือจากข้อที่หนึ่งนะครับเข้ากลุ่มเนาะกลุ่มละกี่คนดีครับอ่าข้อนี้มาสเตอร์เอ่อบอกว่ากลุ่มละสองคนนะครับ จัดเข้าไปใส่เลยนะครับแต่ละแต่ละกลุ่มเนี่ยจัดเข้าไปเลยนะครับกลุ่มละสองคนเพิ่มเข้าไปกลุ่มละสองคนนะครับทีนี้จะจัดนักเรียนได้ทั้งหมดกี่กลุ่มครับ เหลือเศษอยู่สี่คนนำไปใส่ครั้งละสองคนนะครับจากเดิมเท่าไหร่เอ่ย จากเดิมมีอยู่ห้าเพิ่มไปอีกสองก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็น กลุ่มละเจ็ดคนใช่ไหมครับเมื่อนำไปใส่กลุ่มละเจ็ดคนเนี่ย ได้กี่กลุ่มครับกลุ่มละเจ็ดคนเนี่ยนะครับเหลือเศษอยู่สี่คนใช่ไหมครับนำไปใส่นะครับกลุ่มละสองคนนะครับกลุ่มละสองคนกลุ่มละสองคนก็ได้ทั้งหมดสองกลุ่มนั่นเองนะครับได้สองกลุ่มและไปครับ เหลือกลุ่มละกี่คนครับกลุ่มละห้าคนเนี่ยเหลืออยู่กี่กลุ่มครับ เหลืออยู่อีก เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดกลุ่มนั่นเองนะครับเพราะต้องรวมกันแล้วเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับเก้ากลุ่มอย่างที่โจทย์ต้องการนะครับก็แบบฝึกท้าทายก็มีประมาณนี้เนาะอาจจะยากนิดนึงนะครับต้องค่อยๆอ่านแล้วค่อยๆตีความเข้าไปนะครับดังนั้นเนี่ยการบ้านก็มีทั้งหมดสามหน้าเนาะก็ให้ลูกกลับไปทำนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้มาสเตอร์ด้วยนะครับดังนั้นวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ